What you want, what you want.
Poke Gta อีกแล้วครับ วันนี้เราจะมา เล่นมอดครับปะไปกันเลย น่าจะมีเสียงอะไรครับ ก็เป็นเสียงทีวีแค่นั้นเอง ปึ๊บ ปึ๊บเข้ามา โอ้ใครมา เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในก่อนนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จำผมได้ไหมครับ ทุกคนน่าจะรู้จักดี <coughs> ตอนนั้นผมใช้ channel มิสเตอร์ เอ เค Gamer Z หนึ่งหนึ่งสองสามแล้วก็เอาไปล้างเครื่อง น้ำมันก็เลยเป็นแบบนี้เลย มันก็เลย ไม่สนุกเลยครับ อย่าเพิ่ง ถ่ายคลิปอยู่ นี่แล้วตอนนี้เราก็ ตอนนี้เราก็
ฮะ
ตอนนี้เราก็ ตอนนี้เราก็ อันนี้มาวางทีวี ไปไปกันเลย
ไปดูทีวีกันเลย
ใครวะ อู้อู้ อืออือ
ไปพัก
ก็
ไป นี่มันตอนมืดหรือยังฮะ ขอบอก
ก็นี่ครับ เป็นมอดครับ
มัสเฟอร์นิเจอร์
มอดเจ๋งครับ
มีอะไรมาเพิ่ม
มีอันนี้ครับเฮลเวอร์แบน
เฮเบอร์แบน
เอ้า นี่ครับ เราก็กดไลค์เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe
ยา
แล้วกดติดตามคลิปต่อไป อย่าไปดิ นี่ทุบทุบ
อ๋อ ต้อง โหลดเสียงมันก่อนอะ
ต้องโหลดเสียง
เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ